กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับนะก็นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำจัดอันดับตำแหน่ง LW ตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตำแหน่ง LW ที่ผมเอามาแนะนำจะมีตัวไหนบ้างแล้วก็จะต้องอัพ skill แบบไหนบ้างนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมาสเคนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถ้าสนใจนะครับนะกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตำแหน่ง LW ที่เราเอามาแนะนำจะมีตัวไหนกันบ้างแล้วก็จะต้องอัพ skill แบบไหนกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตำแหน่ง LW ณ ปัจจุบันคือมันมีหลายตัวหลาย โอ วี อาร์ นะครับหลายร่างเหลือเกินนะแต่ถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างมาพูดถึงนะแสดงว่าผมหมายถึงว่า สามารถจัดได้หมดทุกร่างตามงบของพี่ๆน้องกันได้เลยนะครับผมนะอ่า โอเควันนี้ผมจัดมาให้ทั้งหมดสิบอันดับด้วยกันนะครับที่ตึงและเท่าที่ดูแล้วนะครับคือตึงที่สุดแล้วในตำแหน่ง LW นะ ตัวแรกนะครับเทลลี่อองลีนะครับจะมีทั้งหมดสองร่างด้วยกันนะผมจะขอพูดแบบโดยรวมกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดเทลลี่อองลีนะครับผมนะเทลลี่อองลีนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะสำหรับใครที่งบน้อยมาจัดได้เลยนะก็คือตัวนี้เก่งมากพลิ้วมากๆเลยนะครับนะฝีเท้าหนึ่งร้อยเท้าห้าสิบสี่นะครับนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าพลิ้วพลิ้วมากๆนะครับนะพลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติครับแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ work rate เป็นกลางๆครับท่า skill เป็นตวัดเอ่อชิงด้วยส้นแนวข้างนะครับผมนะ สำหรับเรื่องการอัพ skill นะครับผมแนะนำว่าอัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็เนี่ยครับอัพสายฟ้าความคล่องแคล่วแล้วก็เลี้ยงบอลนะครับอัพได้ทั้งคู่นะสำหรับเทลลี่อองลีนะครับทั้งหมดสองร่างด้วยกันนะอัพได้เหมือนกันทั้งหมดสองร่างนะครับผม ซอนเฮงมินนะครับมีหลายร่างนะครับสามารถจัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นร่าง ที โอ ที เอส นะครับผมนะใช่ไหมร่าง ที โอ ที เอส เนาะถ้าจำไม่ผิดเอออ๋อไม่ใช่ครับร่าง ที โอ ที วาย ขออภัยนะครับร่าง ที โอ ที วาย นะหรือจะเป็นร่างก่อนๆหน้านี้นะครับผมมีร่างไหนก็จัดร่างนั้นได้เลยนะตามงบประมาณของพี่ๆน้องนะครับ ซอนเฮอร์มินนะครับผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าจบสกอร์แบบคมๆซ้ายห้าขวาห้านะครับ ฝีเท้า เก้าสิบแปด นะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัติก็ร่างกายแข็งแกร่งนะครับ ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูแต่ที่ไกลเลี้ยงเร็วเล่นเพื่อทีมนะครับ แล้วก็ work rate สูงกลาง ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะสำหรับ ซอนเฮอร์มินนะครับ อัพได้ทั้งสายฟ้า แต่จริงๆแล้วผมแนะนำว่าให้อัพเป็นเลี้ยงบอลนะ ถ้าอัพสายฟ้าซอนส่วนใหญ่จะจับบอลไม่ติดเท้านะครับผมนะ เท่าที่ผมลองเล่นมาแล้วนะ ผมแนะนำว่าให้อัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับผมนะสำหรับซอนเฮอร์มินนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับคาวารัสเคเลียนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับสายห้ากว่าห้านะครับ ฝีเท้า เก้าสิบหก นะครับผมพลังงานให้มา สี่ ดาวครับ ถ้า skill ห้า ดาวเต็มนะครับ คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยครับ work rate กลางๆ แล้วก็ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับผมนะ สำหรับคาวารัสเคเลียนะครับ อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็ การเลี้ยงบอลนะ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าอัพเป็นการเลี้ยงบอลดีกว่านะ ถ้าไม่อย่างนั้นบอลมันอาจจะไม่ติดเท้านะครับผม โอเคนะสำหรับคาวารัสเคเลียนะครับผมอัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมนะฟองริเบอรี่นะครับผมผมก็ยังใช้อยู่ในทีมนะครับผมนะฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับไซส์ห้ากว่าห้านะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ งบเอ่องบไม่เยอะนะ งบเท่าไหร่เนี่ยประมาณ หกสิบ กว่า เอ็ม นะครับ ใครชอบเม็ดไหนก็ไปจัดได้เลยเนาะอ่าผมแนะนำนะครับ เก่งครบเครื่องมากๆนะ ถ้าจะเปรียบเทียบใน โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมนะ ก็จะเป็นในส่วนของดาวิดชิโนล่านะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเทลลี่อองลีผมแนะนำฟองลิเบอรี่นะครับ สามารถใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Head Head หรือ Manager นะ ฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ไซส์ห้ากว่าห้านะครับ ค่าพลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ห้า ดาวนะครับผมนะ คุณสมบัติครับ เหนือชั้น Playmaker ยิงไซก้อยครับ work rate สูงต่ำ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะสำหรับฟองลิเบอรี่นะครับ ตัวนี้ผมอัพเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีจริงๆนะครับนะ จับบอลแล้วติดเท้านะครับผม แต่ถ้าอัพสายฟ้าได้ไหมมันก็อัพได้นะครับ เพราะว่า สายฟ้ามันได้ในส่วนของเรื่องความเร็วนะ แต่ว่าความเร็วของฟองลิเบอรี่เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอัพเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีกว่านะอันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดู ลองเอาไปอัพดูก็ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับฟองลิเบอรี่นะครับ ดาวิดชิโนรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งและก็ดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับผมนะ ฝีเท้า หนึ่งร้อย นะครับ ไซส์ห้ากว่าห้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมนะ พลังงานนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ห้า ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ เหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับ แล้วก็ Playmaker Work Rate สูงกลาง ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับดาวิดชิโนรานะครับนะ เทลลี่องลีนะครับบอกไปแล้วนะอัพได้ทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลหรือว่าสายฟ้านะครับผมตัวต่อไปนะครับผมนะฟิลโฟเดนนะใครชอบร่างไหนก็ไปจัดได้เลยนะครับนะก็ติดอันดับมาด้วยนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับฝีเท้า เก้าสิบเก้า นะครับเท้า ห้าสิบสี่ นะครับผมนะเสียดายอย่างเดียวคือมันถนัดเท้าซ้ายนะมันไม่ได้ถนัดเท้าขวาถ้าถนัดเท้าขวาการยิงมันอาจจะง่ายขึ้นนะสำหรับ ฟิลโฟเดนนะครับผม พลังงานสี่ดาวครึ่งครับถ้า skill สี่ดาวนะครับผมนะก็คุณสมบัตินะครับเหนือชั้น Playmaker นะครับ work rate สูงสูงถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับฟิลโฟเดนนะถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าอัพเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีกว่านะครับผมนะอ่า อันนี้ต้องไปลองดูนะครับผมนะตัวต่อไปนะครับผมนะวินิซิอุสจูเนียร์นะครับนะ ได้ทุกร่างเลยนะแนะนำว่าได้ทุกร่างเลยนะครับแต่นี่เป็น โอ วี อาร์ สูงสุดแล้วนะครับผมก็เลยหยิบมาแนะนำนะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเท้าห้าสิบสี่นะครับพลังงานก็ให้มาสี่ดาวครึ่งถ้า skill ห้าดาวนะครับคุณสมบัติครับยิงปันโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงเซก้อย work rate สูงสูงถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมแนะนำให้อัพเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าฝีเท้าเขาดีอยู่แล้วความเร็วมีอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าวินิซิอุสเป็นสายเลี้ยงตัดไปยิงนะครับผมนะอ่าลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม ตัวต่อไปนะครับราฟาเอลเรอัลนะครับจัดได้ทุกร่างเลยนะครับร่างนี้เป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับผมฝีเท้าหนึ่งร้อยแปดนะครับเท้าห้าสิบสี่นะครับพลังงานก็ให้มาสี่ดาวถ้า skill สี่ดาวนะครับ คุณสมบัติครับยิงบันโค้งเหนือชั้นครับ work rate กลางต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับราฟาเอลเลอานะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นการเลี้ยงบอลเหมือนวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเพราะว่าฝีเท้าความเร็วเขาดีอยู่แล้วนะครับผมนะอัพเป็นการเลี้ยงบอลน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะได้เป็นสายเลี้ยงตัดเขาไปยิงนะครับผมนะโอเคนะ ตัวสุดท้ายนะครับท้ายสุดก็น่าจะเป็นตัวที่ meta ที่สุดแล้วนะน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับคลียันเอ็มบัปเป้นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยแปดนะซึ่งเท่ากับราฟาเอลเลอาเลยนะครับนะเท้าห้าสิบสี่นะครับ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งครับถ้า skill ห้าดาวนะครับผมคุณสมบัติครับร่างกายแข็งแกร่งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงเซก้อยครับ work rate สูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับคิริยันเอ็มบัปเป้นะอัพได้ทั้งเลี้ยงบอลแล้วก็สายฟ้านะครับเพราะว่าตัวนี้ เอ ไอ มันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะอัพเป็นสายฟ้ามันก็จะได้ความเร็วนะครับผมอัพเป็นการเลี้ยงบอลมันก็จะจับบอลได้ดีขึ้นนะครับผมอันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมก็บอกแล้วนะครับนะสำหรับทุกตัวสำหรับเรื่องการอัพ skill นะครับลองเอาไปปรับใช้ดูชื่นชอบร่างไหนนะครับนะงบเท่าไหร่ไปจัดได้เลยนะครับทุกๆร่างนะครับสามารถอัพ skill ตามที่ผมบอกได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับเก่งทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head นะครับผม โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับใครที่อยากให้แนะนำตำแหน่งไหนนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาได้เลยนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ในลีกขาดอีกแค่สองคนเท่านั้นเปิดรับสมัครนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในลีกนะครับรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ในลีกขาดเอ่อมีคนออกไปแล้วสองคนนะครับซึ่งก็รออีกแค่สองคนเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าครบอีกแค่สองคนเราก็จะเปิดรับในส่วนของ เอ่อเราก็จะเริ่มทำกิจกรรมนะโอเคนะครับผมใครที่พร้อมก็เข้ามาได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้คนออกไปแล้วเราก็เลยยังไม่ได้จัดกิจกรรมนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องที่อยู่ในลีกกันด้วยนะครับผมนะครับ ที เอช นะครับนะคือชื่อจะอยู่ด้านซ้ายมุมเอ่อด้านซ้ายมุมบนนะครับผมนะลองเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะครับ ที เอช นะครับสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้าน CookieLand Shop ยินดีให้บริการนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ